ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศ 136 ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้จะพามาดูสัญลักษณ์นะครับ ดูแบบง่ายๆนะครับ สัญลักษณ์นี้เกิดขึ้นที่เนินพฤหัสนะครับ เนินพฤหัสก็คืออยู่ใต้นิ้วชี้นะครับ เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่เนินพฤหัส ตามตำรับตำรานะครับโหราศาสตร์โบราณเขาบอกว่า เนินพฤหัสนะครับเป็นเนินแห่งคุณธรรม เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ในส่วนของเนินพฤหัสเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเนินที่ดีอีกเนินหนึ่งนะครับที่สมบูรณ์แบบ นะครับ ยิ่งลักษณะของเนินพฤหัสนูน นะครับอวบอิ่มดี ยิ่งจะส่งเสริมให้เจ้าของลายมือนะครับ มีความมั่งคั่งนะครับ มีความร่ำรวยนะครับ ทีนี้ในส่วนของลักษณะนะครับสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าลายมือคนรวยนะครับ ลายมือคนรวย ลักษณะที่เกิดขึ้นก็คือสามเหลี่ยมนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ ลายมือคนรวยนะครับ ลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ใครมีลองเช็คลายมือท่านดูนะครับ ลายมือนะครับ เป็นเส้นที่ดูง่ายๆนะครับวันนี้ เส้นที่เกิดก็อยู่ตรงเนินพฤหัสบดีนะครับ เส้นพฤหัสเนินพฤหัสบดีนะครับ เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีเนี่ยนะครับ ลายมือคนรวยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตำรับตำรานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะ วาดเส้นหลักนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะครับ เส้นหลักก็ถือว่าเป็นเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของลายเส้นลายมือ เส้นหลักนะครับ จุดแรกนะครับ เส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ก็จะลากผ่านมา ในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ ตามตำรา โหราศาสตร์โบราณนะครับเขาบอกว่าใครมีเส้นชีวิตที่ยาวมาจนถึงข้อมือลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่มีอายุนะครับที่ยืนยาวนะครับ อายุที่มากกว่า 70 ปีขึ้นไปนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็เส้นที่ดีของเส้นชีวิตนะครับ ตามตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณ เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะถือว่าชีวิตนี่ราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับที่เกิดขึ้น กับลายมือของเรานะครับ เส้นชีวิต ต่อมานะครับก็จะเป็นเส้นสมองจุดกำเนิดเหมือนกันนะครับ ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกัน เส้นนี้ก็จะวิ่งมา เส้นสมองบางคนเนี่ยจะเป็นลักษณะเส้นที่สั้นแบบนี้นะครับ เส้นสมองที่สั้นนะครับ ถ้าตามตำราเขาบอกว่าจะเป็นบุคคลที่ มีความเฉลียวฉลาดน้อยหรือ ไม่ค่อยรู้เท่าทันคนเท่าไหร่นะครับ ลักษณะนี้ แต่ถ้าเส้น นะครับสมองของใครนี้ที่ยาวมาลักษณะนี้นะครับ เขาบอกว่าเส้นสมองยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดดีนะครับ ถ้าเส้นสมองที่ยาวมาลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เส้นสมองจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับ เหมือนกันถือว่าดี เส้นที่3นะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ใครมีลักษณะเส้นใจนะครับที่วิ่งมาแต่ว่าเส้นไม่ยาวนะครับ แล้วก็หยุดอยู่ตรงบริเวณใต้นิ้วกลาง การพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเขาบอกว่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องเป็นคนที่น้อยใจเก่งเนี่ยแหละนะครับขี้น้อยใจเก่งนะครับ แต่ถ้าใครมีเส้น ใจนะครับที่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัส นะครับ ลักษณะนี้แสดงว่าเป็นบุคคลที่มีโอกาสที่จะ เป็นใหญ่เป็นโตนะครับ เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้า ทีนี้มาดูลักษณะเส้นนะครับที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยม นะครับเขาเรียกว่าลายมือคนรวยเนี่ยนะครับ สามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงบริเวณ นะครับ เนินพฤหัสนะครับ สามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยววาดให้ชัดๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะ สามเหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ใต้นิ้วชี้เนี่ยแหละหรือเนินพฤหัสนะครับ ตามตำรับตำราก็บอกว่า เป็นเนินแห่งคุณธรรมนะครับ เนินแห่งการศึกษานะครับ เนินแห่ง คนที่จะมีความเฉลียวฉลาดนะครับ ทีนี้ถ้า ไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ เป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับลายมือคนรวยนะครับ ข้อที่1เขาบอกว่า จะเป็นบุคคลที่มีแต่ความโชคดีนะครับ ลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับ2นะครับ จะมีสมบัตินะครับ เป็นบุคคลที่ลายมือที่จะมีสมบัติ3นะครับ เป็นลายมือของคนที่จะร่ำรวยนะครับ มั่งคั่งร่ำรวยนี่แหละ ข้อที่4นะครับ ก็จะเป็นลายมือของคนที่จะมีอำนาจนะครับ มีบารมีนะครับ ข้อที่5นะครับ เขาเรียกว่า เป็นลายมือที่จะปกครองลูกน้องได้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อที่6เป็นนักพูดนะครับ นักเจรจาที่ดีนะครับ ข้อที่6นะครับ แล้วก็ข้อที่7ถ้าเป็นนักบวชนะครับ เขาบอกว่าจะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่จะโด่งดังนะครับ ภายภาคหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าลายมือคนรวยนะครับ ลองเช็คลายมือท่านดูนะครับ เส้นวันนี้นะครับดูง่ายๆนะครับ ดูปุ๊บเห็นปั๊บนะครับ วิเคราะห์ได้ทันทีนะครับ แต่ว่าตามหลักในส่วนของโหราศาสตร์หรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเส้นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตนะครับ เส้นสมองเส้นใจเนี่ย จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ถือว่าชีวิตจะราบรื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการพยากรณ์หรือการทำนายเรื่องของลายมือคนรวยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ